สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะพามาชมรถนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ ก็คือเจี๊ยบจะพามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ZS EV ค่ะ คุณลูกค้าเป็นรุ่น หนึ่งร้อย ปีนะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันระบบความปลอดภัยคือจัดเต็ม เดี๋ยวเจ๊ยบจะพา insert รูปให้ดูนะคะ ว่ารถคันนี้เขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ MG ZS EV รุ่นนี้นะคะ สามารถโทรมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า เรามีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษรอคุณอยู่นะคะ เรามาดูรถคันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดู VS กันค่ะ เป็นรุ่น หนึ่งร้อย ปีเหมือนกัน เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาชมรถคันนี้กันต่อนะคะ คันนี้นะคะเป็น MG VS HEV ค่ะ เป็นรุ่น หนึ่งร้อย ปีเหมือนกันนะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ ของรถคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าได้ฟังก์ชันและการดีไซน์แบบนี้เลยค่ะ เราไปชมตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ อย่างที่เจี๊ยบแจ้งค่ะ เจี๊ยบจัดเลยค่ะ โปรออกรถศูนย์บาทนะคะ คุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าจะเลือกเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ เจี๊ยบก็มีให้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถเช็คสิทธิ์ได้นะคะ ว่าคุณลูกค้าเข้าเงื่อนไขโปรออกรถศูนย์บาทหรือเปล่า ส่วนโปรดอกเบี้ยพิเศษอะค่ะ ตั้งแต่ลูกค้าดาวน์ตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือก สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะคะ ก็สนใจแคมเปญแบบไหนนะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามเจี๊ยบได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถรุ่นต่อไปเลยค่ะ เป็น MG ZS นะคะ หนึ่งร้อย ปี ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับนะคะใครที่สนใจนะคะ MG นะคะทุกรุ่นที่เป็นรุ่น หนึ่งร้อย ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MG ZS EV นะคะ MG ZS นะคะ หรือ MG VS HEV หรือคุณลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนสามารถทักทายเข้ามาสอบถามแคมเปญเจี๊ยบได้ทุกรุ่นนะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ชอบรุ่นไหนทักกันมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทางไลน์นะคะ at sign ก่อนนะคะ MG สองพัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะนำบรรยากาศในงานมอเตอร์โชว์นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เราไปดูกันเลยค่ะ